อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ @pk24 อย่าลืม @pk24
วิเคราะห์ศึกยูโรปาลีกเซบีย่าปะทะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ศึกยูโรปาลีกรอบ 8 ทีมสุดท้ายเลก 2 ระหว่างเซบีย่าจะเปิดรังรับมือปีศาจแดง หลังจากที่เกมที่แล้วเจ้าบ้านโกงความตายยิง 2 ลูกในช่วงท้ายเกมทำให้เกมนี้ยังมีโอกาสที่จะผ่านเข้าสู่รอบต่อไปได้สูงพอสมควร ส่วนแมนยูที่เกมแรกเสียผู้เล่นปราการหลังไป 2 ราย ทำให้กระแสเกมเปลี่ยนจนเสีย 2 ลูก น่าจะได้รับบทเรียนและนำมาแก้ไขในเกมนี้ นัดนี้จะต้องล้างอาถรรพ์สำหรับนัดที่ 2 ของศึกยูโรปาลีกให้ได้ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด จะไปเยือนเซบีย่าในวันที่ 21 เมษายนนี้เวลา 2 นาฬิกา ณ สนามรามอนซานเชสปิสควร เจ้าของแชมป์ยูโรปาลีก 6 สมัยยังสร้างความน่ากลัวได้เสมอกับรายการที่คุ้นเคย แม้ว่าผลงานในลีกฤดูกาลนี้จะไม่ค่อยดี แต่กับรายการที่ถนัดยังไม่ตายง่ายๆ ทางเดียวที่เซบีย่าจะผ่านไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาลหน้าก็คือการคว้าแชมป์ยูโรปาลีกให้ได้เท่านั้น ผลงานในช่วงหลังถือว่าดีขึ้น เพราะเก็บได้ 7 แต้มจาก 3 นัดหลังสุด รวมไปถึงชัยชนะ 2-0 เหนือบาเลนเซียเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา เป็นการสร้างความมั่นใจก่อนเจอกับแมนยูไนเต็ดในรอบรองชนะเลิศของยูโรปาลีกนัดที่ 2 ทางฝั่งปีศาจแดง สถานการณ์ตอนนี้ไม่น่าเป็นห่วง แต่สิ่งที่น่าห่วงก็คือแผงเซนเตอร์ที่ตัวหลักหายไป แต่ฟอร์มก็ยังเทพ ยังพอไว้ใจได้ แม้ว่าจะมีจังหวะให้หวาดเสียวอยู่บ้างก็ตาม แต่สิ่งที่ต้องภาวนาคือเกมที่เหลือแผงหลังอย่าเจ็บอีกก็พอ ไม่งั้นได้เข็นนักเตะชุด U21 มาใช้งานแทนแน่ๆ ปีศาจแดงยังคงรอชัยชนะนัดแรกเหนือเซบีย่า ก่อนหน้านี้ที่เจอกัน 4 เกม แพ้ 2 เสมอ 2 นั่นหมายความว่าปีศาจแดง ยังไม่สามารถคว้าชัยชนะเหนือเซบีย่าได้เลย เพื่อเปิดเส้นทางสู่แชมป์ยูโรปาลีก สภาพความพร้อมของนักเตะทั้งสองทีม เซบีย่าจะไม่มีกอนซาโล มอนเทลที่ติดโทษแบนเนื่องจากใบเหลืองที่เขาได้รับในเลกแรกที่โอลด์แทรฟฟอร์ด นั่นคือนักเตะคนเดียวที่หายไปจากเกมนี้ ฉะนั้น 11 ผู้เล่นตัวจริง ยังคงยึดนักเตะจากเกมแรก โดยจะมีทั้งอีวาราคิติต โอลิเวอร์ ตอเรส แทงกี้เนียนซู และยัสซินบูนูที่จะยืนตัวจริง หลังจากได้พักในครึ่งแรกจากเกมพบบาเลนเซีย แมนยูไนเต็ด เกมนี้จะไม่มีบรูโน่ เฟร์นันด์ที่ติดโทษแบนหลังได้รับใบเหลืองในเลกแรก รวมถึงนักเตะที่บาดเจ็บไม่ว่าจะเป็นดอนนี่ ฟันเดอเบก อเลฮันโด กานาโช ทอม ฮีตัน มาร์ติเนส และวาราน ส่วนทางด้านมาคาราฟอร์ดและลูกชอ มาลาเซีย สกอตแม็กโทมิเน่ และซาวิเซอร์ ยังต้องรอดูอาการและเช็คความฟิตอีกครั้ง ส่วนคู่เซนเตอร์เกมนี้จะใช้แฮร์รี่แม็กควายและวิกตอร์เดเดเลฟ แดนกลางใช้ความเก๋าของคาเซมิโลและเอริกเซน ส่วนแผงเกมรุกคงจะเป็นจารอนซานโช อันโตนี่และอองโตนี่มาซิยาว ราวิรายาในด่านเบรนท์ฟอร์ดเคลื่อนไหวเรียกแขกอีกครั้งว่าคงดีหากได้เล่นให้กับทีมที่ไล่ล่าทุกความสำเร็จที่ขวางหน้าส่งผลให้แมนยู เชลซี สเปอร์ที่หมายตาอยู่เช่นกันอยู่ไม่ติด จอมหนึบวัย 27 เหลือสัญญาในถิ่น G-Tech Community Stadium ไม่ถึง 17 เดือน โดยเป็นโกสมัยนิยมออกบอลจากเท้าแม่นยำเพื่อตั้งบอลจากแดนหลังเอาตัวรอดได้เมื่อโดนเพรสซิ่งถนัดป้องกันลูกยากเป็นดีกรีทีมชาติสเปนชุดเวิลด์คัพ 2022 บวกสถานการณ์การต่อสัญญากับดาวิด ดีเคอาที่จะสิ้นสุดในเดือนมิถุนายน 2023 ที่ยังไม่แน่นอนทำให้ฝ่ายบริหารปีศาจแดงช็อตลิสต์รายาเป็นเป้าหมายแรกๆแน่นอนเจ้าตัวก็พร้อมโยกจากกรุงลอนดอนสู่แมนเชสเตอร์หากต้องการร่วมงานจริงๆเอาตรงๆมันรู้สึกดีที่ได้ยินชื่อสโมสรเหล่านั้นอยากได้ตัวผม ถามไถ่และติดตามผลงานของเราอยู่ ทีมเหล่านั้นยิ่งใหญ่ระดับโลกทั้งสิ้นนักเตะทุกคนต้องการไปเล่นด้วยและมีส่วนร่วมทุกอย่าง ผมก็ยังเหลือสัญญาปีสุดท้ายยังไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างในช่วงซัมเมอร์แต่ก็อย่างที่เรียนไปว่าบอกปัด2ข้อเสนอต่อสัญญาออกไปเพราะไม่ใช่แบบที่มองหาอยู่ ผมต้องการผลักดันตัวเองสู่ระดับที่สูงขึ้นอย่างแชมเปี้ยนส์ลีกยูโรปาลีกและล่าแชมป์ ผมต้องการประสบการณ์นั้น ซึ่งก็มาถึงสิ่งสำคัญของอาชีพแล้ว ราย่าลงเล่น 32 นัดทุกรายการในซีซั่นนี้เก็บไป 9 คลีนชีทแต่ก็เสียไป 43 ประตู ตั้งราคาขายไม่ต่ำกว่า 40 ล้านปอนด์ ริโอ เฟอร์ดินานด์ออกมายกย่องผลงานเกมรุกที่ร้อนแรงต่อเนื่องของบรูโน่ แฟร์นันด์โดยอดีตกองหลังแมนยูเน้นย้ำมีเพียงเลโอเนล เมสซี่เท่านั้นที่มีส่วนร่วมกับประตูมากกว่าเขาตั้งแต่ที่สตาร์ชาวโปรตุเกสย้ายมาร่วมทัพผีแดง บรูโน่มีอิทธิพลอย่างมากในชัยชนะเหนือฟอเรสต์ 2-0 เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาโดยอันโตนี่และเดียโก ดาโลทำประตูได้ แม้จะไม่มีประตูหรือแอสซิสต์ในเกมกับเจ้าป่าแต่บรูโน่ เฟร์นันด์ก็ได้รับคำชมจากวิสัยทัศน์และคุณภาพการจ่ายบอลของเขา เฟอร์ดินานด์ กล่าวโดยสังเกตสถิติที่ระบุว่าแฟร์นันด์ตามหลังเมสซี่เพียงคนเดียวเท่านั้นสำหรับการมีส่วนร่วมกับประตูตั้งแต่ที่เขาเซ็นสัญญากับแมนยูในเดือนมกราคมปี 2020 การจ่ายบอลของเขาสร้างสรรค์โอกาสได้ สถิติของเขามีเพียงลีโอเมสซี่คนเดียวที่เทียบเคียงในแง่ของการมีส่วนร่วมกับประตูตั้งแต่ที่เขาเซ็นสัญญากับยูไนเต็ด ผมไม่ได้บอกว่าเขาอยู่ในระดับเดียวกับเมสซี่ไม่มีใครบอกว่าบรูโน่อยู่ในระดับเดียวกับเมสซี่เขายังไม่ใช่นั่นมันชัดเจน แต่มีเพียงเมสซี่เท่านั้นที่เหนือกว่าเขาในสถิติเหล่านั้น เขาต้องการคริสเตียน อีริกเซนเพื่อไปสู่อีกระดับการจ่ายบอลง่ายๆของอีริกเซนนั้นยอดเยี่ยมสำหรับเพื่อนร่วมทีม เดลิเมลสื่ออังกฤษระบุตระกูลเกลเซอร์ยังมีแนวโน้มที่จะขายแมนยูไนเต็ดออกไปมากที่สุดหลังจากเคยมีข่าวหรือว่าพวกเขาอาจจะแค่ขายบางส่วนเพื่ออยู่เป็นเจ้าของทีมต่อไป การขายขาดทีมไปเลยยังถือว่าเป็นผลลัพธ์ที่มีความเป็นไปได้มากที่สุด ที่ตระกูลเกลเซอร์จะเปิดทางหาคนที่จะมาลงทุนกับแมนยูไนเต็ดต่อจากเขาตามรายงานจากเดลิเมลสื่อของอังกฤษ อนาคตของแมนยูได้รับการจับตามอง เมื่อช่วงหลายเดือนก่อนตระกูลเกลเซอร์ประกาศว่าพร้อมพิจารณาข้อเสนอทุกรูปแบบที่จะลงทุนกับปีศาจแดงไม่ว่าจะเป็นการขอเทคโอเวอร์ไปเลยหรือการขอซื้อหุ้นบางส่วน ตลอดเวลาที่ผ่านมาชีคยัสซิมบิลฮามัดอัลธานีกับเซอร์จิมแรดคลิฟคือ2รายที่แสดงความสนใจจะเทคโอเวอร์แต่ไม่กี่วันก่อนมีกระแสข่าวลือว่าตระกูลเกลเซอร์มีความมั่นใจมากขึ้นว่าจะหากลุ่มทุนภายนอกมาร่วมลงทุนกับเขาได้ซึ่งมันจะทำให้พวกเขายังเป็นเจ้าของแมนยูต่อไปและเพิ่มมูลค่าของสโมสรตลอดช่วง10 ปีต่อจากนี้ได้อีก โดยข่าวดังกล่าวทำให้แฟนบอลแมนยูหลายคนกังวลอย่างมากเพราะพวกเขาไม่อยากให้ตระกูลเกลเซอร์อยู่บริหารทีมอีกต่อไป อย่างไรก็ตามเดลิเมลบอกว่าการขายขาดยังเป็นทางเลือกที่ดูจะมีโอกาสเกิดขึ้นได้มากที่สุด ซึ่งหนึ่งในนั้นเป็นเพราะตระกูลเกลเซอร์รู้ดีว่าหากพวกเขาตัดสินใจไม่ขายทีมอาจจะเกิดความไม่พอใจอย่างมากในกลุ่มเรดอาร์มี่จนส่งผลเสียต่อแบรนด์ตามไปด้วย โดยเส้นตายในการยื่นข้อเสนอรอบ 3 คือวันที่ 28 เมษายนนี้ แมนยูอกหักเบอร์บาตอฟเชื่อแฮร์รี่เคนอยู่สเปอร์ต่อ ดิมิทาเบอร์บาตอฟอดีตหัวหอกทีมชาติบัลแกเรียออกโรงแสดงทัศนะ ด้วยความเชื่อว่าแฮร์รี่เคนศูนย์หน้าทีมชาติอังกฤษจะค้าแข่งกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ตามเดิมในซีซั่นหน้าแม้จะตกเป็นเป้าหมายของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ตาม กองหน้าตัวเก่งของไก่เดือยทองได้รับการคาดหมายว่าจะบอกลาทีมลูกหนังแห่งกรุงลอนดอนในซัมเมอร์นี้เพื่อหาโอกาสคว้าแชมป์แรกในอาชีพการค้าแข้งเนื่องจากเขาไม่เคยได้สัมผัสกับโทฟี่แชมป์เลยแม้จะมีผลงานยิงประตูได้อย่างระเบิดเถิดเทิงก็ตาม นอกจากแมนยูไนเต็ดแล้วบาเยิร์นมิวนิกก็ถูกลือกับดาวซัลโวทีมสิงโตคำรามเช่นกัน แต่ขณะเดียวกันก็มีรายงานข่าวเผยเสือใต้ล้มแผนดังกล่าวลงแล้วเนื่องจากไม่พร้อมเสนอเงินแข่งกับผีแดงจึงเหมือนเป็นการเปิดโอกาสให้กับทีมของเอริกเทนฮากทาบทามแฮร์รี่เคนได้อย่างเต็มที่ อย่างไรก็ดีเบอร์บาตอฟซึ่งสร้างชื่อกับไก่เดือยทองก่อนย้ายไปร่วมทัพผีแดงได้แสดงความเห็นว่าเคนจะรับใช้ถิ่นท็อตแนมฮอสเปอร์สเตเดียมตามเดิมในซีซั่นหน้า เขาพยายามย้ายทีมมาแล้วก่อนหน้านี้และมันก็ไม่ได้ผล สถานการณ์ของแฮร์รี่กับผมมีความแตกต่างกันหากจะเปรียบเทียบเพราะแฮร์รี่เป็นนักเตะในอะคาเดมี่ของสเปอร์ เขาอยู่กับสโมสรมานานและเขาเป็นเหมือนพระเจ้าสำหรับทุกคนในทีมสเปอร์ สถานการณ์ของเขาละเอียดอ่อนและเขาไม่มีทางเลือกมากนักทุกคนในทีมอยากให้เขาอยู่ต่อเพราะเขาเป็นความภาคภูมิใจของทีมเขาเป็นดาวยิง เมื่อผมคิดถึงสเปอร์ชื่อแรกที่อยู่ในใจของผมก็คือแฮร์รี่เคนและผมมั่นใจว่ามันจะเป็นเช่นเดียวกันสำหรับทุกคน หากแฮร์รี่ตัดสินใจว่าเขาอยากพยายามและบีบให้ทีมปล่อยตัวภาพลักษณ์ของเขาก็เสียไปซึ่งไม่ใช่เรื่องดีสำหรับเขาเพราะเขามีความยิ่งใหญ่ในทีมสเปอร์ด้วยเหตุนี้สถานการณ์จึงละเอียดอ่อน หากผมเป็นเขาผมเองก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงดีสุดท้ายแล้วผมเชื่อว่าเขาจะอยู่ที่สเปอร์ต่อไป แมนยูเดินเครื่องเปิดการเจรจาแบ็คขวาเลเวอร์คูเซ่นแล้ว แมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวสื่อท้องถิ่นเมืองแมนเชสเตอร์รายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเดินหน้าเปิดการเจรจากับเอเย่นต์ของเจเรมี่ฟิมปงแบ็คขวาเนเธอร์แลนด์ของเลเวอร์คูเซ่นแล้ว ตกเป็นข่าวมาตลอดนับตั้งแต่เข้ามารับงานคุมปีศาจแดงของเอริกเทนฮากว่าพวกเขากำลังมองหาทางเลือกใหม่ในตำแหน่งแบ็คขวาและพร้อมจะปล่อยอารอนวาบิสกา ดิโอโกดาโลรวมไปถึงเบรนดอนวิลเลียมออกจากทีมเพื่อเป็นการเปิดทาง